All New Corolla Altis S Sport White Perfect Derm White Essence จาก L'Oreal Paris Dove Hair Care วิตามิน
คุณผู้ชมคะการหาผู้ชายดีๆมาเป็นผัวเนี่ยมันยากนะคะ แล้วบางคนที่มีผัวก็ใช่ว่ามันจะดีนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาคุยถึงการครองคู่ให้โรแมนติกถือได้ว่าเป็นคู่รักที่โรแมนติกที่สุดของวงการบันเทิงขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นุ้ยเชิญยิ้มและพี่ตั๊กศิริพรอยู่ยอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ พี่คะพี่มาช้อปปิ้งในของในบ้านดูเหรอคะพี่
อ่าฮะ อุ้ยชอบมากเลยสไตล์บ้านแบบนี้เป็นบ้านในฝันเลยอ่ะ
หนู
ครับ
ได้นะคะพี่ หนูให้พี่ยืมนอนก็ได้ค่ะคืนนี้ค่ะ
วันไหนไม่มีถ่ายพี่เช่าได้ไหมคะ
เช่าอยู่ได้ค่ะแต่ว่าต้องมีตากล้องอยู่ 3-4 คนเนี่ยนะคะ4กล้องคอยจับพี่ไว้ ค่ะค่ะ
บ้านน่าอยู่
พี่ชอบนะให้มีคนดูอ่ะพี่ชอบ
ครับผม
เดี๋ยวมันชิดไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เธอไปหน่อย
รักกันไง
ก็อย่าลืมสินี่เราอยู่กันมานานแล้วนะผัวเมียก็ต้องสนิทกันสิถ้านั่งห่างปั๊บมันจะกลายเป็นคนไม่สนิททันที
อ๋อ เดี๋ยวนะคะถ้าอยู่กัน70ไม่ซ้อนกันไว้เลยเหรอคะ หลายคนนะโหวตเลยนะว่าพี่ทั้งสองคนเป็นคู่รักที่แบบโรแมนติกหวานแหววที่สุดของวงการบันเทิง
ใครพูด
ก็แหมใครพูด
ใครพูด
ใครพูด
ใครไปเจอมาบอกเลยบอกบางคนงงเลยเฮ้ยทำไมพี่นุ้ยพี่ตั๊กเขาแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างงี้กันตลอด พี่อยู่กันมากี่ปีแล้วจ๊ะ
16 ปีแล้วครับ
16 ปี
16 ปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง
อ้าว
ทั้งหวานและขมขื่น
เพลงนี้มันใช่เลยเนาะ มันคุกรบทุกรสจริงๆเลยนะ
จริงๆจริงๆ
ครับ
ถามจริงอยู่16 ปีมันมีวันเบื่อไหมพี่
โอ้ทะเลาะกันทุกวัน
เอ้าเหรอ
จริงๆคู่พี่ไม่รู้คู่อื่นเป็นไงนะแต่คู่พี่ทะเลาะกันโคตรบ่อยเลยอะจริงๆ
อ้าว แล้วก็เห็นพี่หวานแหววกุ้งกิ้งกันพี่ทะเลาะกันเหรอ
นี่แกไม่เคยดูหนังพี่สารแล้วตบจูบตบจูบ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ว้าย
ก็เห็นหลังหันหลังให้ก็จะซบหลังถึงจะทะเลาะกันแต่ก็มีความมันเกิดขึ้น
นั่นไง
คือ
แส ดงว่า
มัน
ต้องทะเลาะช่วงหัวค่ำ ความมันถึงไปเกิดดึก
ก็โพเพโพเพก็ทะเลาะกันแล้วอ่ะ
ๆอ๋อเหรอพี่ถามเลยเทคนิคการครองคู่ให้มันมีสีสันรักกันเนี่ยมันคืออยู่ตรงไหนอะ
พี่ว่าต้องมีกฎกติกากันบ้าง
คือ
ก่อนที่เราจะครองคู่กันเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยหรือว่าเราจะตกลงจะแบบว่าร่วมเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีกฎกติกากันบ้างอย่างพี่เนี่ยก็อันไหนที่เราไม่ชอบเราก็จะบอกเขาเลยอันไหนที่เขาไม่ชอบเขาก็ต้องบอกเรา
อ่า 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 อย่างเช่นพี่ไม่ชอบ
พี่ก็แบบว่าพี่บอกเขาเลยนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันนะต้องมีกฎนะเว้ย
อ่า
พี่บอกว่าข้อที่หนึ่งนะ เมียต้องถูกเสมอ
อ๋อ เออน่าสนใจข้อนี้
ออกมากฎเดียวก็รู้แล้ว
เออ
ให้มันเยอะแยะซับซ้อน
กฎพี่นุ้ยมีไหม
ผมไม่มีครับ
เพราะว่าเจอกฎแรกไปพี่ก็ตั้งกฎอะไรไม่ได้แล้ว
ก็คือว่าเราก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงก่อนผู้หญิงนี่ก็คือเพศแม่เรา
ค่ะ อ่า
นะฮะเราจะให้เขาเนี่ย เป็นคือยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้าน
เออเออ
แล้วเขาก็ใหญ่จริงๆ
เออเออ
นะฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นคนใจใหญ่ กับเพื่อนๆหรือกับ ใครก็แล้วแต่ที่ใกล้ชิดรอบตัวเขาน่ะจะรู้เลยว่าไอ้คุณตั๊กนี่เขาเป็นคนอารมณ์ดี
ค่ะ เออ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพตลก
ค่ะ
ถ้าเราไป เขาเรียกว่า ทำให้มันซีเรียสหรือว่ามันไม่ตลกอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออ
ความสุขในบ้านก็จะไม่เกิดขึ้น
เออ
แม้แต่ข้างนอกเองเนี่ย คือเราจะไม่สร้างภาพอ่ะ
เออ
คือยังทำยังไงชีวิตประจำวันยังไงก็ในบ้านก็เหมือนแบบนั้น
ภายนอกก็เป็นแบบนั้น
ใช่จะแบบไม่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาสร้างพงสร้างมาคือในบ้านเป็นไงเราทำตัวยังไงข้างนอกที่คนเขาเห็นก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เออ
เราก็ตามเขาด้วยถึงเขาจะออกกฎอะไรมายังไงก็แล้วแต่ถามว่ามีอึดอัดกันบ้างไหม
เออ เออ เออ
ก็มีเพราะว่า เรานี่ เขาเรียกว่าคนละพ่อคนละแม่
ใช่
เราก็มีความมุ่งมั่นของเราเขาก็มีจุดประสงค์อะไรของเขาเพราะฉะนั้นเราจะไปยอมเขาซะทั้งหมดก็ไม่ได้ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ต้องบอกเขาบางทีเราเก็บเอาไว้นะพอเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นานๆอะไรที่เราเขาทำแล้วเราไม่ชอบบางทีมันถึงจุดประหลอดแตกเลย
อ่า ค่ะ เออ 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 พี่ก็ระเบิด
ก็ระเบิดออกมาก็ทะเลาะกัน
เออเพราะฉะนั้นมีอะไรต้องบอกกัน
ต้องบอกกัน
ต้องบอกกัน
แต่พี่อยู่กันมา16ปีบางคนก็เบื่อบ้างโอ้ยขุดคุยกันน้อยแต่คู่พี่อ่ะก็ยังไปไหนมาไหนด้วยกันคุยกันก็ยังเป็นแฟนเป็นผัวเมียกันอย่างเงี้ยสนุกสนานมันทำได้ไงอะพี่
พี่บอกได้เลยนะว่าอยู่กันไปนานๆบางคู่นะเบื่อกันอย่างที่แม่บอกจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าสร้างตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นมา
อืมอืม อ่า
อย่าให้มีความเบื่อกัน
เอาแล้วทำไงอ่ะ
พอเริ่ม มันมีสิจำไว้เลยนะคะโดยเฉพาะคุณภรรยาทั้งหลายนะคะเกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะเกิดเป็นผู้หญิงนะคะหน้าห้ามเหี่ยวนมนิดเดียวก็ไม่ได้จำไว้
เออ ค่ะ ค่ะ เออ หน้าต้องตึง
หน้าต้องตึง
นมก็ต้องยกไว้
ได้
เออ
ต้องชี้หน้าผัวตลอดเวลาอย่าชี้นมเดียว
อ่า ครับผม
พี่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ดูแลตัวเองเลย
เหรอพี่
อ่า
ปล่อยเนื้อปล่อยนอนนี่เป็นปลาพยูนเลยนะอ้วนปล่อยเนื้อปล่อยตัว
เหรอ
ดำเนี่ยตัวดำเป็นหนังปลาดุกเลยนะคือไม่ดูแลตัวเองเลยไม่ดูแลตัวเองเลย
เออ
อยู่บ้านนอนกินขนมหน้าทีวีจนแบบว่าพี่นุ้ยเขาทนไม่ไหวไงเขาเดินมาพูดเราเอ้ยแม่สภาพแม่ตอนนี้ไม่ไหวเลยนะ
อ๋อเหรอพูดตรงๆนี้เลย
ดีแล้วที่เขาพูดก่อนที่ไปแล้วมาพูดทีหลัง
จริงๆวันนั้นคือมันรู้สึกไงพี่ทำไมเมียเราสภาพเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอ
คือเราก็ไม่อยากให้เขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวเพราะเขาเป็นคนที่ หุ่นรูปร่างเขาดีอยู่แล้วเอวนิดนึงนะสะโพกก็งอนๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันชักหลังๆชักผิดไปแล้วโอ้โหอย่างกับตอหม้อหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเราก็เป็นหน้าตาของเราด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่เราเดินไปกับภรรยาเราโอ้โหดูเมียไอ้นุ้ยดิดำปีเป็นหมีควายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้
แล้วเนี่ยออกจากบ้านเราไม่ชอบแต่งหน้าแต่งตัว
พี่ไม่แต่งตัวเลยพี่เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวนี่เรื่องจริงค่ะเป็นอันนี้ที่ทำอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ให้เกียรติกับแม่นะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะพี่ แต่พอพี่นุ้ยทักพี่ตั๊กก็ปรับปรุงตัวใหม่เลย
ใครพูดเลยพี่ไม่สนใจนะคำพูดแม่จะมาบอกว่าอุ้ยพี่ไม่สวยแล้วพี่ไม่สนใจเลยไม่สวยแล้วใหม่อ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นสามีพูดมันจี๊ดเลยอ่ะมันจี๊ดเลยพี่เลยตั้งแต่นั้นนะพี่ลุกขึ้นปฏิวัติตัวเองใหม่เลย
เหรอ
มาดูแลตัวเองใหม่เลยอะไรเงี้ย ได้ผล
เป็นไงอ่ะ
หัวเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เหรอเหรอ สิ่งที่เปลี่ยนมันคืออะไรบ้างพี่
เรานั่งเฮ้ยคิดผิดป่ะวันนี้กลับให้เมียกลับมาสวยเนี่ย ดูดิผู้ชายมองกันเยอะแยะไปหมดเลย
เอาเหรอกลายเป็นอย่างนั้น
อะไรเงี้ย
มันเลยเป็นเหตุหรือเปล่าว่าพี่นุ้ยอ่ะเวลาที่พี่ตั๊กเขาไปทำงานที่ไหนถ้าพี่ว่างพี่ตามไปด้วยตลอดเลย
อ๋อไม่ใช่ตามไม่มีงานฮะ ตามไปให้กำลังใจ ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเพราะว่างานมันเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันเนี่ยความห่างเหินมันเกิดขึ้นแล้ว พอเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไป เราก็เอ๊หลังๆไม่ได้ละเราต้องมาพูดคุยกันเยอะ
ทะเลาะกันอะไรกันอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะด้วยความห่างไงมันก็เลยไม่เข้าใจ พี่ก็เลยปรับใหม่
ปรับใหม่เลยคือไม่รับงานเลยตามเมียอย่างเดียว
อ้าวเหรอ
ครับผม
แล้วบ้านเราจะกินอะไรล่ะพี่ ก็ให้เราเมียเราเลี้ยงเหรอ
หาเลี้ยงไปก่อนเขาบอกว่าอยู่อีก 3-4 ปีแล้วเขาก็จะเลิกแล้วช่วงนี้โอ้โห 3-4 ปีเลิกงั้นมึงทำไปให้เต็มที่เลย
เวลาตามไปก็นั่งอยู่เฉยๆทำไมต้องนอนตักปั่นหูอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
มันเป็นมรดกที่ดีที่สุดให้ความรู้แก่ลูกไม่มีโจรที่ไหนขโมยไปจาก
หัวสมองได้
แต่ถ้าให้เงินแล้วลูกโง่ มันขโมยได้
จริง
แล้วแม่สอนอีกว่าคนเราต้องรู้จัก
หน้าที่ของตัวเอง
หน้าที่ของตัวเอง
โอ้พี่สอนลูก
หนูมีหน้าที่อะไร
ไปโรงเรียน
แม่มีหน้าที่
สอนหนู
พ่อมีหน้าที่
ไปทำงาน
โอ้ นอกเหนือจากพี่สอนลูกดีพี่ยังสอนผัวพี่ดีด้วย มีสายรายงานคู่นี้เขาไม่อยู่เฉยๆเขาก็ต้องนอนซบกันปั่นกัน
คือว่าต้องบอกว่าคนเราเนี่ยอายุการครองชีวิตเนี่ยครองคู่กันเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วถ้าเราไปทำตัวเหมือนเนี่ยผัวเมียกันใหม่ๆตอนแรกทำไมคุณไปจีบกันกระนุ้งกระนิ้งโอ้ยไปนั่งทานข้าวนี่ตักป้อนช้อนเกือบจะถึงปากเขาเนี่ยอะไรเปื้อนปากนิดนึงโอ้โหก็จะเอากระดาษทิชชู่เช็ดผู้ชายใช่ไหมโอ้ยังไม่ทันตึ๊บยังไม่ทันเปื้อนบางทีไม่ทันเปื้อนไอ้นี่จ้องจะเช็ดอยู่นั่นแหละ แล้วพออยู่กันไปนานๆนานๆนานๆปุ๊บห่างกันไปพอมีลูกกันคนสองคนเท่านั้นน่ะเริ่มไม่สนใจภรรยาแล้ว เริ่มไม่สนใจทิ้งห่างกันบ้างบางทีเดินห่างกันเป็นกิโลก็มีถึงมันจะนานขึ้นเราก็ทำตัวเหมือนเดิม มีความหวานเหมือนเดิมให้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าแบบเนี้ย
มันฝึกได้ไหมพี่
เพราะว่าต่อไปเนี่ยถ้าแบบว่ามาไม่ทำแบบนี้แล้วต่อไปมาทำมันจะดูแปลก
ยิ่งห่างกันไปนานๆแล้วมาทำมันจะลำบาก
มันจะดูแปลกๆครับ
แต่ของแบบนี้มันฝึกได้ไหมที่บางคนก็บอกว่าแหมตายแล้วเอาบางทีมีลูกอย่างเงี้ยพี่เขินไหมมีลูก
ไม่
ทำต่อหน้าลูกได้
ลูกนี่เจอปุ๊บก็หอมแก้มกอดอย่างนี้จนลูกบอกว่าอะไรนะเราทำกันในรถอะหอมแก้มรถติดไฟแดงเราก็จับ
หอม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 พี่ในต่อหน้าลูกตอนคือทำให้ลูกเห็นนะ
จนลูกบอกว่า
หลงไหลเมียอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัว มันก็มองไปทำ
มันมองมา
คือมันคงหมั่นไส้เราอะไรเงี้ยหลงไหลเมีย บอกอ้าวก็ทำไมล่ะนี่แม่เองนะเนี่ยหรือจะให้พ่อไปทำกับคนอื่นล่ะมันก็ไม่ต้องทำกับแม่ดีแล้ว
ก็ทำให้ลูกเห็นเป็นเรื่องปกติไปพี่หวานๆกันอย่างเงี้ยพี่มีเรื่องเซอร์ไพรส์กันบ้างไหม
ปกติ
โอ้
มีไหม
นานมาก
เซอร์ไพรส์อะพี่เคยพี่จะเป็นคนที่โรแมนติกกว่าพี่นุ้ย
หรอ
และไอ้เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยพี่เป็นคนที่เริ่มทำก่อนเลย
หรอพี่ทำอะไร
ตอนที่คบเป็นแฟนกันใหม่ๆนะแล้วก็พี่อยู่กันก่อนนะปีหนึ่งก่อนที่จะแต่งงานกันเป็นแฟนกันใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงวาเลนไทน์แรกของความรักพี่กะเลยว่าอุ้ยจะทำให้มันโรแมนติกที่สุดวาเลนไทน์แรกของเราพี่ก็ไปจัดการเลยไปบอกเพื่อนรักของพี่ปอนลุงรัตดวงขวัญบอกปอนช่วยหน่อยสินะเพราะวันนั้นในวันวาเลนไทน์เราติดงานพอดีเลยปอนช่วยจัดการให้ตักหน่อยได้ไหมอยากเซอร์ไพรส์พี่นุ้ย วันนั้นนะพี่ไปร้องเพลงที่จังหวัดตราด แล้วก็ชวนพี่นุ้ยไปด้วยแต่กะว่าเสร็จงานปุ๊บกลับมาที่บ้านให้เจอเลยที่มันเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์
ปูเปอร์อะไรมาเสร็จสับมีอะไรห้อยอะไรกันไป
นางปอนเพื่อนรักพี่เขาก็จัดการเกินสั่งเลยค่ะ
ยังไงคะ
ใช่ไหมเปิดประตูรั้วเข้าบ้านไปตั้งแต่ประตูรั้วเลยนะ
โรแมนติกมาก
โรแมนติกมากมีที่สติกเกอร์หัวใจแปะที่พื้นประตูเข้าบ้าน
โอ้
อันเบลเลอร์
จากดวงเล็กก่อน
ดวงเล็กแล้วค่อยเป็นดวงแบบ
ดวงเล็ก
ใหญ่ขึ้นไป
ว่าดวงใหญ่ขึ้นใหญ่
ๆใหญ่ขึ้นใหญ่
เรื่อยๆ
ขึ้นใหญ่ขึ้น
ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายขึ้น
แล้วก็มีดอกกุหลาบวางดอกกุหลาบนี่ไม่ได้ดอกกุหลาบเล็กๆนะดอกกุหลาบแบบต่างประเทศอ่ะอันใหญ่ๆหัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อวางตามพื้นเรียงไป
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็มีลูกโป่ง
เซอร์ไพรส์
ในห้องดอกกุ
ไม่ใช่แต่เปิดบ้านเข้าไปก่อนดิเปิด
หลาบเขาประดับประดาเต็มที่แล้ว
เต็มห้องเทียนมีไหมเทียน
ใช่
เทียนไม่ม
ยัง
ี
ยัง
พออันนี้คือจากประตูหน้าบ้านนะนี่เข้าประตูบ้าน
ประตูห้อง
เปิดประตูบ้านเข้าไป
ปึ๊บอันดับแรกเลยเสียงดังซวบ
ชอบเฮ้ยพี่หยิบโดนอะไร
หนามตำตีนครับ หนามกุหลาบ
ไม่พี่ก็นึกว่ามันจะมีแค่หน้าบ้านตรงนั้นไง
โธ่ ยังนางยังจัดเข้าไปถึงในบ้าน
ในบ้านนี่มันปูไปด้วยดอกกุหลาบเลยมันไม่เผื่อที่ให้เดินบ้างเลยอะ
หนามอย่างกับเล็บแมวอ่ะ
กุหลาบต่างประเทศหนามอันอย่างนี้
ใหญ่
ปึ๊บเหยียบแล้วซุบอุ้ยอะไรวะโอ้ยปึ๊บเปิดไฟดูปึ้ง
โอ๊ย
โอ้โหเต็มหมดเลย
พอเปิดไฟโอ้โหดึงออกมาปึ๊บเลือดพุ่งตามเลยปุ๊บเลย พอเสร็จปุ๊บทีนี้ร้อนไงพอร้อนก็
เข้าไปในห้องนอน
เข้าไปในห้องนอนเปิดพัดลม
ไปเถอะ
ยังไม่ได้เปิดไฟไงเปิดพัดลมก่อนเพราะร้อน
โอ้โห เปิ ดพัดลมไอ้ลูกโป่งก็ปลิว อยู่ในห้อง พอปลิวเสร็จปุ๊บมันก็ไปตำกับไอ้หนามกุหลาบ
ว้าย
ปุ้งปังปังปุ้งปุ้ง
ป้า
โอ้โหอะไรโมโหเลย
คือในห้องนอนเนี่ยเพื่อนพี่มันก็ไปเอาลูกโป่งสวรรค์นะที่แบบลอยได้อะ
โวยเลย ติดแก๊สด้วย
โอ้ยลอยเต็มห้องนอนเลยและตามพื้นนี่ก็ตามตรงเตียงนอนนะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบอีนี่เข้าไปยังไม่ได้เปิดไฟไงเปิดพัดลมก่อนพัดลมเพดาน
โอ้โหมาอีก มันก็โจรลูกโป่งอะสิ
อยู่ในนั้นน่ะ
หัวป้อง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 ชนกับหนามกุหลาบไปป้องป้องทะเลาะกันขึ้นมา
เอาแล้ว
แล้วก็ว่าเขา แบบด้วยความเจ็บด้วยโมโหด้วยทำอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเสียใจมาก
เป็นร้องไห้ในห้องครัว
โอ้ก็ เขาก็ตั้งใจทำ
เสียใจ
พี่ก็ตั้งใจอะไรเงี้ย
อ่ะ
เราก็รู้ไงเรารู้ว่าเฮ้ยเราไปดุไปว่าเขาทำไมเนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ขนาดนี้
แล้วพี่นุ้ยเคยทำอะไรเซอร์ไพรส์พี่ตั๊กไหม
เซอร์ไพรส์ไม่มีไม่ใช่คนหวานโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเราก็บางทีอายไม่กล้าทำไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย คิดแต่ก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้นะ แต่วันนี้พี่ร่วมมือกับเรานะ
ครับผม
จัดสิ่งหนึ่งมาให้พี่ตั๊กค่ะ
ได้
เชิญค่ะ
โอเคครับ
เหรอ
พี่แวนจัดเพลงมาสิแวน โอ้โหไม่เห็นเลยทีเดียว ไม่เห็นเลยทีเดียว
เพลงผู้กองเพลง
ขอสโลกันเลยอ่ะ โอ๊ยน่ารักอ่ะ โอ้ตาย เอ็นดูอ่ะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เหมือนทำผิดอะไรมาแล้วมาขอเข้ามา
ดอกใหญ่มากเลย
อันนี้ไม่มีหนามดอกนี้ไม่มีหนาม
ไอเราก็นึกว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋า
โอ้
อันนี้เป็นการ
ใจเย็นใช่ไหมคุณ
เปรยๆกับเมียจากเมีย
อยากจะบอกว่ารักมากนะ
ได้บอก
รักมากๆเลย รักที่สุดที่สุดเลย
ปากเกรงใช่
จริงๆจริงๆ
พี่ตาพี่อะไรอยากจะบอกพี่นุ้ยไหม
ก็อยากจะบอกพี่นุ้ยว่าเหมือนกันค่ะก็อยากอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเนาะเพราะว่าเราก็มีแบบว่าคู่ที่เขาเป็นตัวอย่างให้กับเราเหมือนกันอย่าง พ่อรองเนาะแม่ทุมอย่างเงี้ยเขาอยู่กันจนเฒ่าจนแก่เราก็ดูเป็นตัวอย่างเราอยากอยู่กันอย่างนั้นน่ะ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกันอะไรอย่างนั้นเลยอยากอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็ อย่างเกิดที่บอกพี่นุ้ยนะคนเราเนาะมันไม่มีใคร perfect พี่นุ้ยก็ไม่ perfect ตั๊กก็ไม่ perfect อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยเนาะก็ขอให้มันแบบมาเริ่มต้นกันใหม่คนเรามาเริ่มต้นกันใหม่ถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของความรักนะอะไรเงี้ยอยากจะบอกเขาว่าเนี่ยใจเนี่ยอยากจะอยู่เขาไปจนแก่จนเฒ่าเลยอันนี้นะคะเนี่ยทุกท่านในที่นี้นะคะประชาชนอีกไม่รู้กี่60-70 ล้านคนเป็นพยานนะคะ
เป็นพยานค่ะ
แล้วก็ อยากจะบอก กับคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับผู้ชายทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
อย่างคำโบราณเนี่ยเขาบอกมาเนี่ยเรามาใช้ได้ผลเลยก็คือมีเมียดีก็เหมือนมีแม่ แต่ถ้ามีเมียแก่เหมือนมีแม่สองคนเลยนะ
แหม นึกว่าจะซึ้งเชียว
ก็ถือว่าผมนี่เป็นผู้ชายที่โชคดีละ
ค่ะ
มีภรรยาเก่งแล้วก็น่ารักแบบนี้นะครับดูแลลูกก็ดีดูแลสามีก็ดีนะครับคือดูแลเรามาตลอดเลย
ค่ะ
นะครับอย่าทิ้งเขานะ
จริงๆนะพี่ดูแลสามีพี่เนี่ยดูแลเหมือนลูกเลยนะ
หรอลูกชายคน
เหมือนเป็นลูกคนนึง
แต่ตกดึกแล้วตกดึก
ก็เหมือนลูกไงเลี้ยงเหมือนลูกเลย
หรอ
ทุกวันนี้ยังไม่หย่านมเลย
นั่นไง ถ้าคุณมีคนข้างๆอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะหาวิธีการรักษาเขาไว้ให้ดีหาวิธีการเติมเต็มความรักอยู่เสมอแล้วคุณจะมีความรักที่ดีและโรแมนติกแบบนี้เหมือนพี่ตั๊กและพี่นุ้ยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ดีจังเลยเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราต้องออกกำลังกายกันนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่บนเตียงนอนนะคะหรือทำอะไรก็แล้วแต่2 นาทีเท่านั้นเองค่ะพักกันครู่เดียวค่ะ
Baby, let's stay together, loving you whether, times.